Option เยอะไปปะ อะไรยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ พบอีกที่กับร้านพี่ยังช็อปจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมารีวิวคันนี้หน่อยนะครับ แดดร้อนนะขออนุญาตกางร่มนะครับ อ่ะคันนี้เป็นรถ All New 2023 นะครับ เป็น หัวเดียวนะครับ คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับ ก็เข้ามา จัดชุดใหญ่ชุดเต็มมาเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นพี่ๆเขาเป็น FC ผมนะครับใน TikTok นะครับ แล้วก็ทางโลกโซเชียลนะครับพวก หน้าเพจนะครับพี่เขา ออกรถนะครับ แล้วก็ ระบุให้พี่เซลล์นะครับ เอารถมาให้กับทางร้านได้จัดแต่ง modify กันชุดใหญ่นะครับคันนี้เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นใส่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเลนโซ่นะครับ เป็นตัว new ใหม่ล่าสุดเลยนะ ตัวนี้เป็น 96V นะครับ สเปคล้อก็จะเป็น9ครึ่งทั้ง 4 วงนะครับ สเปคยางก็จะเป็น 275 40 18 นะครับ ข้างหลังจะเป็น 305 35 18 นะครับ ยางอมๆสวยๆนะครับคัตสึโนะตัวนี้นะครับ แล้วก็สเต็ปการโหลดนะครับ ข้างหน้าก็ 1.5 นะครับ ข้างหลัง 4 นิ้วนะครับ คันนี้นะพี่เขาอะกะจะเผื่อไว้ บรรทุกของด้วยนะครับ เผื่อจะไปใส่ล้อบรรทุกด้านหลังนะครับ แต่เวลาไม่ได้บรรทุกของก็จะใส่สเต็ปประมาณนี้เลยนะครับ ขอไม่เตี้ยมากนะครับ อยากใช้งานสเต็ปใช้งานหล่อๆนะครับขับสบายๆนะครับตัวนี้ <coughs> แล้วก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ จัดเต็มอย่างที่บอกเลยนะครับ ชุดหน้ามิว X นะครับ ชุดเต็มเลยนะครับ ชุด ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น อัพเป็น 2023 แล้วนะครับ เป็นตัว ท็อปนะครับ เป็นลมโคมิลมเขาเรียกว่าอะไรอะ ลมดำนะครับ นี่ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกสีนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะในนี้นะครับ แล้วก็ชุดไฟมิวนะครับ นี่เรียวๆนะครับ วงการจาตีนะครับ ชุดนี้ สามารถจับใส่ได้เลยนะครับพวกชุดใส่ไฟนะ แล้วก็พวกชายล่างก็แปลงตัดต่อตามสเต็ปนะครับ โอเค ก็ ปิดท้ายด้วยฝาคาร์บอนนะครับมันสร้าง F1 นะครับฉ่ำๆเลยนะครับลาย M Dynamic นะครับตัวนี้ คันนี้ก็ เสร็จโปรเจกต์จากทางร้านนะครับ ก็เอาบรรยากาศแล้วก็เอารูปรถรูปทรงมาให้ดูนะครับ ให้ชมว่าสเต็ปประมาณนี้นะครับ ออกมาประมาณไหนนะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังออกรถอยู่ แล้วก็กำลังดูทรงไว้นะครับ อาจจะมีทรงในใจก็ ถ้าชอบก็สามารถจัดกันได้นะครับ ประมาณนี้เลย ดูมุมหลังได้ไหมดูมุมข้างหลังหน่อย ประมาณนี้คันนี้ก็ช่วงล่างทำไปครบจบเรียบร้อยนะครับ แก้ริมปรับองศา แก้เพลากลางเพลาช้างเรียบร้อยนะครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว สามารถรับรถกลับบ้านไปใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดที่ชอบในผลงานผมนะครับ ก็ ฝากติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมเอามา ให้ดูนะครับเอามาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับกับสำหรับพี่คันนี้นะที่ว่า ให้ผมได้ดูแลนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้รับรถได้เป็นวันดีนะครับ 14 กุมภาพันธ์นะครับ โอเคครับผมฝากด้วยกับร้านมินิช็อปจันทบุรีนะครับ สวัสดีครับ